อันนี้พูดตามความจริงเลยนะทุกคน คือเคยผ่านแฟนไทยแฟนคนไทยมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คือแบบ คือมัน พูดแล้วจะร้องไห้อะคือเราเคยมีแฟนคนไทยแล้วแต่ว่า ครอบครัวเราเราเป็นแม่ม่ายมาก่อนนึกออกปะแม่ม่ายผัวตายใช่ไหมแล้วครอบครัวเราอะ คือแม่ม่ายลูกหนึ่ง อ่ะอันนี้ทำไปด้วยล้างล้างจานไปด้วยนะคะทุกคน แม่ม่ายลูกลูกหนึ่งอะทุกคนแล้วก็คือแบบ ผัวตายอะแล้วเราก็มีผัวอีกใช่ไหมผัวคนไทยหนึ่งคนใช่ไหมแล้วเราไปอยู่กับบ้านเขาแล้วเขาก็แบบ เขาก็ว่าเออลูกชายเขาอ่ะแบบว่า ลูกชายเขาโสดอ่ะไม่มีเมียไม่มีลูกมาก่อนเนาะแล้วพอเราไปอยู่กับเขาอ่ะแล้วเขาตอนนั้นเราก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกหน้าตาก็ไม่ใช่แบบนี้น่ะ หน้าตาบ้านนอกแล้วก็บ้านๆอ่ะหน้าตาบ้านๆแล้วก็ อวบ <laughs> อวบอ่ะอวบอ่ะพูดพูดได้เลยว่าอวบแล้วก็แบบ เราก็แบบ พาลูกไปอยู่เราก็คิดว่าเออเขาจะรักลูกเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ความเป็นจริงแล้วเขาก็รัก เขาก็ เขาก็รักลูกชายเขาอะเออลูกชายเขาแบบว่ารักใครเขาก็รักแต่ว่า มันไม่เหมือนกับที่เราได้แฟนฝรั่งอะ อยากจะบอกทุกคนนะว่าแบบ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะไม่เคยแบบว่า <laughs> ไม่เคยได้ความรักแบบนี้จากคือเป็น เวิ้งอะเป็นคนที่แบบพ่อแม่อะตั้งเลิกกันตั้งแต่เด็กใช่ไหมเราไม่เคยมีความอบอุ่นในครอบครัวเลยนะแล้วก็คือได้แฟน พูดแล้วจะร้องไห้อะแล้วได้แฟนฝรั่งอ่ะทุกคนแล้วก็คือแบบ ครอบครัวของแฟนอบอุ่นมากๆเลยอ่ะพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขา อบอุ่นมากๆเมื่อปีก่อนใช่ไหม เมื่อปีก่อนเนาะเขาก็ ทำไอเนี้ย ปฏิทินเขาจะทำปฏิทินทุกปีเลยเขาจะทำปฏิทินทุกปีเลยใช่ไหมคะแล้วเมื่อปีก่อนเมื่อปีสองพัน สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าอันเนี้ยให้ดู สองพันสิบเก้าเรามาในช่วงปีสองพันสิบเก้านะอันนี้ของปีสองพันสิบเก้า ก็มียังมีรูปรูปเรานะยังมีเขาก็ทำรูปเราให้ยังมีรูปเราอยู่อันนี้สองพันสิบเก้านะคะอันนี้ของปีสองพันสิบเก้า อันนี้ โอ้สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ สองขอโทษนะคะทุกคนสองพันยี่สิบ นี่ปฏิทินก็ยังมีรูปเรานี่เห็นไหม ก็ยังมีรูปเรากับแฟนนะคะ แล้ววันนี้วังเพิ่งได้ปฏิทินนะคะใหม่ที่น้าน้าของของแฟนอะทำให้ก็คือสองพันยี่สิบเอ็ดปฏิทินของสองพันยี่สิบเอ็ดมาดู คือวังจะร้องไห้ทุกคนมันคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเขาทำเขาแบบเห็นความสำคัญของเราขนาดนี้เลยเหรอทั้งทั้งที่ คือ เขาไม่เคยเจอลูกลูกลูกชายของเราสองคนน่ะ นี่เรามีรูปของมีรูปเวิ้งด้วย <laughs> มีรูปเวิ้งกับแฟนตรงนี้นะคะเขาจะทำอย่างนี้ทุกปีเลย นะ นี่เดี๋ยวให้ดู ในปฏิทินนี้มันจะมีมันจะมีของเขาจะส่งเขาจะทำแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งไปทั่ว ไปส่งไปทุกครอบครัวเลยนะคะ ทุกครอบครัวทุกญาติอะทุกคนเลยทุกบ้านนะคะ ทุกบ้านของญาติพี่น้องอะ นี่ เวิร์งจะบอกว่าเขาใส่รูปลูกชายของเวิร์งสองคนในปฏิทินด้วยอะทุกคน เฮ้ย คือมันเซอร์ไพรส์เวิร์งมากเลย นี่ไง นี่รูปลูกชายของเวิร์งนะคะ ลูกชายสองคนเขาก็ใส่ในปฏิทินให้ด้วยอ่ะ <laughs> นี่เลย นี่ไง คือเวิร์งซาบซึ้งใจมากๆเลยอ่ะ คือตอนที่ได้ผัวคนไทยอ่ะ มันไม่ใช่แบบนี้ไงทุกคน คือตอนที่ได้ผัวคนไทยอ่ะ มันจะแบบ ผัวคนไทยเขาจะแบบเขาจะแบบไม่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 ได้แบบลึกซึ้งหรือไม่ได้อะไรแบบนี้นึกนึกออกปะ เฮ้ยแต่ที่นี่เขาแบบสุดยอดอ่ะ แบบ คือมันเหมือนกับเราแบบว่าเป็นเป็นหนึ่งในครอบครัวเขาอ่ะ เออ เหมือนกับเราเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาเลยอะไรเงี้ยเขาเห็นเขาเห็นความสำคัญของของเราอ่ะนึกออกปะ เพราะว่า เวิ้งกลับบ้านนะคะเวิ้งเวิ้งกลับไป กลับไปหาแม่กับพ่อน่ะประมาณ สองสาม หนึ่งปีนี่กลับไปประมาณสามครั้งได้นะทุกคน พอกลับไปปุ๊บ เวิ้งก็ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะ ก็คือนึกออกปะเวิ้งทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบทำหลังคาให้พ่อบ้างนู่นบ้างนี่บ้างอะไรเงี้ย ไปหาปงหาปลา เพราะว่าพ่อเขามีสวน เขามีอ่า เขาเขาเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงปลาเอาไว้นะคะ แล้วก็มีสวนไอของปลาน่ะ เขามีอ่า ไอเขาเรียกอะไรนะ เขาเลี้ยงปลาเอาไว้แล้วเราสามารถไปไปตกปลาไปอะไรงั้นได้อะแล้วพ่อแกก็ชอบตกปลาด้วยนะ แล้วเพิ่งก็ชอบตกปลาด้วยมันก็ลุยไงเป็นแบบสายลุย ไปได้ตลอดอะไปได้หมดอะนะ เออ แล้วแต่ว่าแฟนอะเขาผ่านการแต่งงานมาสองครั้งแล้วเนาะแล้วเขาก็แบบ เขาก็แบบคิดหนักแหละ อืม คิดหนักตอนที่เวิร์งที่แบบว่า เริ่มคบกันแรกๆอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่า ฉันจะไม่แต่งงานแล้วนะ เพราะว่า พอแต่งงานมาสองครั้งแล้วมันก็ผิดหวังมาสองครั้งอะเนาะ มันไม่ประสบความสำเร็จในเอ่อ ในชีวิตคู่มาสองครั้งแล้วอ่ะ เขาก็เลยบอกว่า ฉันจะไม่แต่งงานอีกแล้วแหละ อะไรแบบเนี้ย ตอนที่เราอยู่ด้วยกันที่ฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้เรื่องยาวมากเลยพูดไปมันก็เหมือนกับแบบว่า เป็นภาพยนตร์ได้เลยเอาไปประกอบหนังได้เลยนะทุกคน เขาก็บอกว่าฉันจะไม่แต่งงานแล้วแหละ เดี๋ยวขยับกล้องมาตรงนี้นิดนึง เขาก็บอกว่าฉันจะไม่แต่งงานแล้วแหละอะไรเงี้ย เพราะว่า ฉันอะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ย เออมันก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วก็มันก็บอกว่าเอางี้ แค่บอกมาว่าจะคบกันแบบไหน แค่บอกมาแค่นั้นแหละว่าจะคบกันแบบไหน คบกันแบบว่า ไม่จริงจังหรืออะไรยังไงก็บอกเลยมาเลยอะไรเงี้ยรับได้ทุกอย่าง เขาก็แบบว่าเออแค่คบกันไปก่อน แค่แบบคบคบดูดูกันไปก่อนอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วจากนั้น คบกันไปได้ประมาณปีกว่า ปีกว่านั่นแหละอยู่ฟิลิปปินส์ด้วยกัน เพราะว่าแฟนต้องไปทำงานอยู่ฟิลิปปินส์ แฟนเคยมีอ่าแฟนเคยมีแฟนอยู่ฟิลิปปินส์นะทุกคน แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาเหมือนจะหลอกแฟนอ่ะ ไม่ได้จริงใจอะไรเงี้ย ไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยเนาะ เขาแบบเหมือนกับแค่หลอกอะแล้วเขาก็คบไม่ได้คบแฟนแค่คนเดียวนะทุกคนเขาคบหลายคนเลยแหละ แล้วก็ เขาก็ท้อง พูดตลกอะเขาก็ท้อง พอท้องเสร็จแล้วแฟนก็แบบ ร้องไห้ใหญ่เลย แฟนก็ร้องไห้ แต่เราก็ว่าเอ้าทำไมร้องไห้ แล้วแฟนก็เลยบอกว่าฉันรู้ข่าวว่าแฟนเก่าฉันท้อง อะไรเงี้ย แล้วก็แบบร้องไห้ใหญ่เลย แล้วแล้วมึงก็แบบ อ่ะไอ้เหี้ยคืออยู่กับ <laughs> คืออยู่กับกูแล้วคือมึงก็ อยู่กับกูแล้วมึงร้อง แล้วมึงก็คิดถึงแฟนเก่าเนี่ยนะอะไรเงี้ย แล้วคือมึงก็ร้องเหรออะไรเงี้ย เฮ้ยมึงเห็นใจกูบ้างดิอะไรเงี้ย